เวลา 15:21 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จแทนพระองค์ไปยังวชิราวุธวิทยาลัยในการนี้ทรงวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพวงมาลาส่วนพระองค์แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเสด็จขึ้นหอประชุมวชิราวุธวิทยาลัยทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต โอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยนักเรียนร้องเพลงมหาวชิราวุธราชสดุดีสรรเสริญพระเกียรติคุณ เมื่อเปิดพระวิสูตรทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว นักเรียนสวดวชิราวุธานุตสารณคาถาของสุชีโวภิกขุรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมทรงศีลพระธรรมวชิราธิบดีเจ้าอาวาสวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามถวายพระธรรมเทศนากันหนึ่งจบทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการกระบะมุกที่หน้าพระสวดธรรมคาถา เมื่อพระสงฆ์สี่รูปสวดธรรมคาถาจบทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศ ต่อจากนั้นเสด็จไปยังห้องสดับปกรณ์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะที่หน้าพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงทอดผ้าไตรถวายพระสงฆ์สดับปกรณ์46 รูปเมื่อพระสงฆ์สดับปกรณ์จบทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกแล้วเสด็จเข้าห้องพิธีพระราชทานพระอนุญาตให้นักเรียนร้องเพลงพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่ 6 เราเด็กในหลวง และวงจุลดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีบทพระสุบินแล้วปิดพระวิสูตร พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงเรียนขึ้นใหม่เพื่อเป็นแนวทางที่จะทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยการจัดการศึกษาของชาติโดยพระราชทานนามว่าโรงเรียนมหาดเล็กหลวงให้อยู่ในพระบรมราชินูปถัมภ์ขออภัยครับให้อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์พิเศษส่วนพระองค์ โดยเปิดการเรียนการสอนเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2453 ณ ตึกเรียนโรงเรียนราชกุมารในพระบรมมหาราชวังเป็นการชั่วคราวจากนั้นจึงย้ายมาบริเวณที่ตั้งปัจจุบันเมื่อเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2468 ต่อมาพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงรวมโรงเรียนมหาดเล็กหลวงกรุงเทพและโรงเรียนราชวิทยาลัยเข้าด้วยกันและพระราชทานนามว่าวชิราวุธวิทยาลัยเพื่อเป็นพระบรมราชานุสรณ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระผู้พระราชทานกำเนิดโรงเรียน